แม่คนเอง โอ้
150 140ได้หมดเลยจ้า ลดได้ 140ก็ได้ถ้าเอา
อันนี้คือ
จ้า
เห็ดป่าเนาะเห็ดธรรมชาติ
150 140
ถุงละ150
150 140ได้จ้าได้140ได้จ้าถ้าจะเอา ราคาคุยกันได้จ้า
นี่รวมมิตรแก
140ได้จ้า ไม่เต็มเท่าไหร่หรอกต่อรองได้
รับคนหน้าหมดคู่แต่น้อยมารับมัน อันนี้มีแต่คู่แบบจะให้ได้มิตรป่า รวมมิตรเรา ใหญ่สีเริ่มสีซอสีโอ้ย
170ได้จ้า
ตอนเช้าขายเห็ดตอนกลางวันขายเฉาก๊วยเนาะ ช่วงนี้ฤดูฝนก็เลย เก็บเห็ดมาขายด้วยรับเห็ดของชาวบ้านใกล้ๆกันมาขายด้วยเนาะ คนขายน้ำเฉาก๊วยเพื่อน หาอาชีพเพิ่มขึ้นมาอีกหารายได้เพิ่มเนาะ เอาเห็ดมาขายอีก ถุงละ150ถุงละ140เนาะ เห็ดรวมเพื่อนเห็ดธรรมชาติเนาะ หมู่บ้านอยู่ใกล้กับป่าธรรมชาติ ใกล้กับป่าชีเนาะ เห็ดกำลังออกเยอะช่วงนี้
ไปเมนนี่เตะไปหนู
ก็เลยเอามาขาย
ตอนสก โอ้ยรียอดออกไป เงินจรยาง อยู่ทั่วมา แต่นี่ให้ตัว ตัวไปรีบารีไปออก
อันนี้มันหลากหลาย
หลายสี ไปขายให้ครูสุใจแถวบ้าน ซอยครูอารีตรงนี้แกชอบเห็ด
บ้านไหนบ้าง
นี่ซอยข้าวซอย ลาดยางตรงนี้มีบ้านครู
ซอยเล็กๆ
ซอยเล็กๆแล้วไอ้ครูสุใจเท่าครูสุใจชอบซัดเลย ครูสุใจครูอารีแต่ครูชิดเลย โจลครูรถตับซัด
โน
ชอบซัด
ไม่มีตังทอน อะไร
แม่คนเอง โอ้ละออ
150 140ได้หมดเลยจ้า ลดได้ 140ก็ได้ ถ้าเอาจะลดเลย จ้า
เห็ดป่าเนาะเห็ดธรรมชาติ
150 140
โอ้
ถุงละ150
นี่หมดเต็ม150
150 140ได้จ้ะได้140ได้จ้าถ้าจะเอา ราคาคุยกันได้จ้ะ
นี่รวมมิตรแกเนี่ย
140ได้จ้า ไม่เต็มเท่าไหร่หรอกต่อรองได้
รับคนหน้าหมดจะคู่แต่น้อยมารับนั่น อันนี้มีแต่คู่แบบจะได้แค่รวมมิตรบ่ไหน รวมมิตรโน โนใหญ่สีเลืองสีซอสีโอย เรียกแต่มายามเลย
ก็เป็นอาชีพเสริมช่วงฤดูฝนเนาะ ขายเห็ดหมดก็จะไปเอาเฉาก๊วยมาขายอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อน ช่วง สายๆก็ขายน้ำเฉาก๊วยเย็นๆเนาะ ช่วงเช้าก็ตื่นมาขาย ตื่นมาได้ขาย เห็ดธรรมชาติก่อน ป่าเนาะ ตามฤดูกาล สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เนาะ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะช่องวิถีคนสุรินทร์ บรรยากาศการหาเห็ด มาขายเห็ดธรรมชาติเห็ดป่า ช่วงฤดูฝนเนาะนำมาฝากเพื่อน FC สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวกลับก่อนเด้อเพื่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ
เห็ดนี่ เมียนนาซีที่แต่เอลรีไอ ก็ปูน
150
ตะไปเมนเงี้ยเตะตะไปโน ตะลุดอลสกสก อ๋อยารีจอลอไปนู้นเมียนจรนยางโน เนี่ยว่ามาอย่าง แต่นี่ให้ตัว สุดต้องไปรีบารีเปียออน นี่รี
อันนี้มันหลากหลาย
น่ะหลายซีกัน